สวัสดีครับ อ่า กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องของ Dr.oadkung สอนไม่มีกั๊กนะครับ ก็ วันนี้จะมา สอนในเรื่องของการทำดนตรีนะครับ อ่า แนวบรรเลงแนวบำบัดผ่อนคลาย รักษาโรคนะครับ ซึ่ง มี เพื่อนสมาชิกนะครับ อ่า ที่ติดตามผมทาง Facebook นะครับ ก็ ขอมานะครับว่าช่วยทำสอนนะครับแนวนี้ให้หน่อย นะครับ ผมก็รับปากเขาไว้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วครับนะน่าจะประมาณนั้น ก็เลยได้ได้โอกาสแล้ว นะครับ ว่า ต้องทำสอนนะครับ ก็เลย ในวันนี้ก็เลยได้ทำสอนนะ ก็ ดนตรีแนวเพลงที่เป็นผ่อนคลายบำบัดเนาะเราก็จะเห็น มี ใน YouTube นะครับ อ่าอยู่ จำนวนมากเหมือนกันนะครับอ่าก็จะมีหลากหลายสไตล์เหมือนกันครับ โดยปกติแล้วเขาก็มักจะใช้ อ่า เพลงที่เป็นแบบ บรรเลงไม่มีไม่มีคำร้องเนาะเออจะไม่ค่อยมีคำร้อง แล้วก็ จะใช้ภาพที่เป็นแบบ ภาพน้ำไหลใช่ไหมบางทีก็เป็นภาพแบบแสง ตอนเย็นอ่อนๆ นะแสงสีส้มแบบอ่อนๆ หรือบางทีก็จะไปใช้ภาพธรรมชาติสีเขียว อ่า โดยปกติแล้วเราเราจะใช้กันอย่างนั้นนะครับเป็นเป็นภาพเคลื่อนไหวที่เป็นแบบเป็นรูปเขาเรียกว่าภาพเป็นรูปเนาะ เราก็ต้องดูภาพที่ มันสามารถทำเป็นรูปได้ นะผมก็เลยไปหา prompt นะครับ ก็เอามาแจกวันนี้ห้า prompt นะครับที่ ผมลองแล้วนะครับมันสามารถทำเป็นลูปได้ นะ ก็ แล้วก็วันนี้มีตัวอย่าง prompt ของดนตรีบรรเลงให้ด้วยสี่ prompt นะครับ อ่าทีนี้ เรามาดู แนวเพลงนะครับ ของเพลงที่เป็น เรื่องของการ บำบัดนะครับอ่า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น Relax Music นะครับเพลงเขาจะถ้าเรากดเข้าไปดูนะครับ อ่าเราจะเห็นว่า เพลงของเขาเนี่ยจะไม่มีคำร้องเลยแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะยาวครับผมเขาจะทำเป็นลูปวนไปเรื่อยๆ นะ ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงได้นะครับคนที่ทำแนวนี้ นะ แล้วก็จะมีคนที่แบบเปิดฟังที่แบบ เปิดทิ้งไว้อะครับ เนี่ยภาพเขาจะเป็นแบบนี้นะ นะครับ อ่ามันก็จะน้ำก็จะไหลไปเรื่อยๆเป็นห้านาทีสิบนาทีแล้วก็อาจจะเปลี่ยนฉากก็ได้ นะครับนี่คือสไตล์การทำ แนวนี้ที่เขาทำกันนะครับ อ่า นี่ครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ฟื้นฟูประสาทก็จะเป็นแบบ สองชั่วโมงนะครับก็ น้ำก็ไหลไปเรื่อยเป็นน้ำตกนะครับ เออก็วนลูปไปเรื่อยอะครับ นะ นี่เขาก็จะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่น้ำก็จะไหลอยู่ตลอดทั้ง ทั้งชั่วโมงอะครับ นะ อ่า นี่อันนี้ก็สวยดีนะจริงๆอันนี้ก็สวยจะเป็นน้ำไหลออกจากกระบอกไม้ไผ่ นะครับ ไหลทั้งวันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น แนวเพลงแบบ เป็นแสงนะออกจากตรงนี้นะครับอ่า แล้วก็หมุนวนทั้งวันเหมือนกันครับผม อ่าอันนี้ก็เห็นไหมสวยดีอันนี้ นะครับ อ่า น้ำไหลทั้งวันเนี่ยเก้าเดือนดูไปสองแสนกว่าคนนะ อ่า สิบสองชั่วโมงอะครับไหลอยู่อย่างเงี้ยสิบสองชั่วโมง บันเทิงนะครับนะอันนี้เป็นสไตล์ที่ คนมักจะทำกันนะครับ อ่าต่อมาก็สำหรับ ผู้ที่ เข้ามาดูใหม่หรือผู้ติดตามใหม่นะครับก็ช่องของผมนะครับก็ สอนนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะครับ สอนการทำคอนเทนต์สอนวิดีโอนะครับแนวใหม่นะครับ อ่ามี Nano Banana ก็สอนนะครับอ่า แล้วก็สอนการทำเพลงนะครับแบบ live stream นะครับก็สอนไปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็การเปิดนะครับรับรายได้จาก เพลงนะครับอ่าสอน JSON นะครับ อ่าคอนเทนต์ต่างๆนานานะครับลองลองติดตามดูได้นะครับ Flow วี โอ สาม ก็จะมีในนี้นะครับ การทำให้หน้าตัวละครและเหมือนเดิมนะครับ ก็ติดตามได้ครับจาก วี โอ สาม ตรงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ครับ นะช่อง YouTube ของผม แล้วก็ช่อง Facebook ของผมนะครับก็ อ่า จะมีพวกพร้อมนะครับแจกแล้วก็ วิดีโอสไตล์แบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ผมแจกวิธีการทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นะแจกวิธีการทำไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ อ่าผมก็จะมีพร้อมแบบนี้ให้นะครับสามารถก๊อปไปได้เลยถ้าเป็นรูปภาพนะครับ อ่า นะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอแนวใหม่นะครับก็ มีคนถามนะครับว่าให้ผมสอนด้วยอ่าแบบทะลุมิติออกมาอย่างนี้ถ้าเป็นวิดีโอก็เดี๋ยวรอคิวอยู่ครับ รอคิวสอนนะติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมสอน อ่าแล้วก็อย่างนี้ครับก็ พร้อมนะครับแจกนะครับก็เอาไปเลยครับผม นะ นะครับ อันนี้ก็ตัวอย่าง Nano Banana นะครับ นะ ก็ทำได้นะครับ อันนี้ก็ เอ่อ ถ้า ถ้าผีนางรำมันจะสักขนาดนี้นะครับ ก็ถ้ากลางวันก็ไม่เป็นไรครับ แต่กลางคืนผมไม่อยู่คนหนึ่งแหละครับ ผม ผมไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างนะครับ ที่ ที่ผมทำไว้นะครับ ใช้ Nano Banana แล้วก็ อ่า วี โอ สาม นะครับ นะ มันก็จะทำให้ อ่า ตัวละครนางแบบอะไรเหมือนเดิมได้แบบค่อนข้างเนียนนะครับ นะ ปัจจุบันนี้ถ้าเราใช้ตัว อ่า JSON Prompt ของ Nano Banana แล้วก็ JSON Prompt ของ วี โอ สาม เข้ามาเนี่ย คุมฉากได้เนียนมาก เป๊ะมากนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ นะครับ สามารถติดตามผมได้นะครับ อ่า สำหรับเนื้อหาของเรานะครับ ก็ อ่า เบื้องต้นนะครับ การทำนะครับ ดนตรีแนวบรรเลงแล้วก็แนวบำบัดเนี่ย มันจะ อ่า มีทั้งแบบฟรี แล้วก็แบบเสียเงิน ฟรีสามารถทำได้ไหม ทำได้นะครับ ฟรีในกรณีนี้นะครับ อ่า ผมมีเว็บไซต์ให้นะครับ อ่า ผมมีเว็บไซต์ให้นะ นะครับ แล้วก็ผมมี prompt ให้ด้วยนะ อ่า เบื้องต้นนะครับ อ่า เว็บไซต์นี้นะครับ Mubert นะครับ Mubert นะ ก็เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ อ่า มันต่างกับ Suno นิดนึงนะครับ อ่า มันต่างกับ Suno ตรงที่ Suno เนี่ย เขาจะเก่งเรื่องการทำเพลงนะ แต่ผมลองเอา prompt ที่เป็นพวก อ่า ambient เป็นพวก healing อะไรพวกนี้เอาไปเข้า มัน ผมลองไปฟังแล้วมันไม่เหมือนชาวบ้านที่เขาทำกันอะ อ่ะ ผมพูดตรงๆเลย มันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน ผมก็เลยแบบ เออ ลองถาม ChatGPT ดูนะครับ ว่ามัน มัน มันต้องยังไง เขาก็เลยแนะนำนะครับ เว็บตัวนี้มานะครับ Mubert ก็ผมเลยลองมาทำ ก็ทำหลายครั้งเหมือนกันนะ อ่า พอทำหลายครั้งแล้ว เออ ผลปรากฏว่า เออ มันใกล้เคียงนะ ไอ้ตัวนี้ใกล้เคียงกว่า Suno นะครับ อ่า แล้ว prompt มันสั้นมากด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น prompt แรกนะครับ อ่า นะครับ ก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยครับ อ่า เอาไปใช้งานกันได้นะครับ เซฟหน้าจอไว้เลย อันนี้ อันที่สองนะครับ อ่า อันที่สองก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยครับผม อ่า นะ ผมไม่ได้ไปเร็วนะ นะครับ กดบันทึกหน้าจอไว้เลยครับผมอ่า แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันครับผม อ่าแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ตัวตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวที่สามนะครับ ต่อมาอันที่สี่ครับผมอ่า นะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับอ่าสี่ตัวนี้นะครับ เอาไว้เป็นไกด์แล้วกันนะ เราสามารถไปปรับเพิ่มเติมได้นะครับ อ่า ทีเนี้ยผมจะแนะนำนะครับ ผมจะแนะนำว่า ทำไม prompt พวกนี้นะครับ อ่า มันถึง เหมาะสำหรับการ ทำเป็นแบบบำบัดนะครับ เบื้องต้นนะครับ มันจะมี keyword ของมันอยู่แล้วนะครับ healing นะครับ อ่า ตัวเนี้ยคือ เป็นสไตล์เหมือนแบบ บำบัดอยู่แล้วนะครับ อ่า soft piano เนี่ย มันจะเป็นเสียงเปียโนแบบ soft ๆนะครับ อ่า นะ พวก ambient soundscape อะไรพวกเนี้ย เปียโนเนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบ soft ๆนะครับ อ่า เสียงมันจะนุ่มไพเราะนะครับ deep healing นะครับ อ่า meditation ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ deep เลยแหละ ลงลึกอารมณ์เลย ตัวนี้นะครับ อ่า relaxation นะครับ sleep yoga นะครับ อ่า ต่อมาก็ relaxing นะครับ อ่า instrumental นะครับ ก็ พวกนี้จะเป็น เราสังเกตนะครับ มันจะเป็น หกสิบ บี พี เอ็ม คือจังหวะมันจะช้ามาก ช้าๆ ช้าๆ เนิบๆ เนิบๆ ไปครับ อ่า หกสิบ บี พี เอ็ม ก็จะเป็นแบบ อ่า แนวบำบัดเขาจะทำกันแบบช้าๆ แบบนี้แหละครับ อ่า เท่าที่ผมศึกษามานะ ก็แคปหน้าจอแล้วก็ เดี๋ยวไปลองใช้กันดูนะครับ อ่า ทีนี้ โอเค ทีนี้เมื่อเราเข้ามาที่เว็บ เว็บ อ่า Mubert นะครับ อ่า ก็ generate track now ได้เลยนะครับ กดมานะครับ อ่า นะ ปึ๊บ นะครับ อ่า มันก็จะมี plan อยู่นะ มี plan แบบ ฟรี แล้วก็แบบเสียเงินนะครับ อ่า เนี่ย plan เสียเงินของเขา สิบกะ สิบสี่ ดอลนะครับ อ่า สร้างได้ทั้งหมด ห้าร้อย track นะครับ ดาวน์โหลดได้ไม่จำกัด นะครับ อ่า ดาวน์โหลดพร้อมกันได้นะครับ เอ็น เอฟ ที นะครับ อ่า ก็ว่ากันไปนะครับ ไม่มี watermark ไม่มีนั่นมีนี่ อ่า ว่ากันไป นะ ก็ อ่า ถ้าเป็นแบบฟรีนะครับ ได้ ยี่สิบห้า track ต่อเดือนนะครับ สิบ ดาวน์โหลดได้ สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็แต่ละวันนะครับ อ่า จำกัดอยู่ที่ สามสิบ นาที นะ โอเค อ่า เบื้องต้นเรารู้กันอย่างนี้ก่อนนะครับ กดล็อกอินได้นะครับ sign up แล้วก็ล็อกอินได้นะ อ่า โอเค ทีนี้ผมย้อนกลับ อ่ะ เมื่อกี้นะครับ อ่า เรา เราไปที่ตัว prompt ใช่ไหม อ่า ผมมี prompt สมมุติผมเอา prompt ตัวนี้มาตัวแรกนะครับอ่าผม copy มาเลย นะครับ อ่าคัดลอกนะครับ อ่าเสร็จแล้วผมก็ วางลงนะครับอ่า ทีเนี้ยครับ เราจะเซตเป็นแบบ track นะครับอ่าเสร็จแล้ว set duration ตัวนี้นะครับ เราสามารถตั้งได้แบบยาวๆ ผมจะบอกว่าถ้าเป็นเพลงแนวบำบัดเนี่ย ดนตรีผมพูดผิดดนตรีแนวบำบัดเนี่ย ยาวๆเลยครับ อ่าสักห้านาทีสิบนาทีก็ว่ากันไปนะครับเห็นไหมครับถ้าเรามาทำที่ Suno มันจะเป็นเพลงแบบสั้นๆน่ะสามนาทีแล้วเราก็เอาไปต่อไปต่อมาต่อไปต่อมาเนี่ย อ่า ผมเลยว่ามัน ผมฟังแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เหมือนที่ คนอื่นเขาทำทำกันนะนะ ผมเลยว่าเออ ผมลองมาทำที่ Mubert เออมันใช่ อ่า นะครับซึ่ง เว็บตัวเนี้ยผมจะบอกเลยว่า ผมเพิ่งใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะ อ่า นะครับ อ่าผมเพิ่งใช้ครั้งแรกเหมือนกันก่อนที่จะมาสอนเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่สอง นะครับ อ่า ก็เลยแบบ ถ้าคนอื่นถ้าใครเคยใช้มาก่อนนะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้นะว่า วิธีการใช้งานที่ดีกว่านี้มันเป็นยังไงนะ อ่าเพราะปกติแล้วผมใช้ที่ Suno แล้วผมก็ทำเพลงแล้วก็อะไรต่างๆนานาผมจบที่ Suno หมดเลย นะครับ อ่าศูนย์ศูนย์ใช่ไหม อ่าแบบนี้ อ๋อครับอ่า นะครับ แล้ว เราก็กด generate track นะ ที่ผมเคยทำเราก็กด generate track ปึ๊บ ครับ อ่า เสร็จแล้วเขาก็จะถามยืนยันตัวตนอะไรก็ว่ากันไป นะครับ นี่ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเรากด generate track มันจะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ อ่า my generate track นี่ นะครับ อ่า นะ ก็ รอนะครับรอ นะ อ่า ในระหว่างที่เรารอการทำเพลงนะครับ ผมก็มีพร้อมภาพให้นะครับ อ่า ห้าภาพนะครับ อ่าที่ผม ก็ คิดว่ามันก็เหมาะสมครับเราอาจจะไปปรับเพิ่มเติมได้เนาะเออเราก็ไปถาม ChatGPT อะครับ อ่าว่า ช่วยปรับพร้อม จากตรงนี้ให้เป็นอีกตรงนึงหน่อยอะไรประมาณนี้นะ เออโดยที่เอาแนวทางของผมไปก็ได้นะครับ อ่า นะอันนี้จะเป็นพร้อมแนวป่านะครับอ่าถ้าเราไปทำเป็นวิดีโอมันก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นการส่องแสงลงมาอยู่ตลอดนะครับภาพมันจะนิ่งมากนะครับ อ่าเหมือนอย่างตอนตอนต้นนะครับที่ผมเอาภาพ ให้ดูเป็นสไลด์สไลด์มานะครับ อ่าให้ผมดูเป็นสไลด์สไลด์มาก็ อ่ามันจะนิ่งมันจะมีนกบินอยู่ไม่กี่ตัวนะครับเราก็ทำเป็นวนลูปได้ นะ อ่า ต่อมานะครับ ภาพที่สองนะครับก็ จะเป็นแบบ เหมือนกับลมอะครับลมอยู่บนเมฆอ่าภาพที่สองผมที่ผมทำไว้เป็นลมอยู่บนเมฆนะครับ ก็จะเป็นเหมือนลมพัดไปเรื่อยๆบนเมฆ นะก็ ก็ ดูแล้วแบบมันก็ smooth ดีอะครับ อ่าเอาไปตัดต่อเป็นเป็นวนลูปได้นะ อ่า ต่อมาภาพที่สามมันจะเป็น minimal light zen ก็คือจะเป็นดอกบัว นะครับอ่า lotus flower เป็นดอกบัวแล้วมันก็จะลอยลอยไปลอยมาลอยไปลอยมาเนี่ย นะครับ มันฝึกสมาธิอะครับอ่า ภาพแนวบำบัดพวกนี้อย่าลืมนะครับ ผมให้พร้อมไปเนี่ยแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ นะ อันนี้น้ำตกครับผมเห็นไหมเมื่อผมเปิดตอนต้นคลิปให้ดูครับ คนก็นิยมนะน้ำตกอะนะครับผมก็เลยเอาพร้อมน้ำตกมาให้นะครับมันก็ตกเหมือนกันแหละครับเขาก็ตกผมก็ตกเหมือนกัน <laughs> นะ อ่าต่อมา ผมก็ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับยอดวิวก็เยอะเหมือนกันก็คือจะเป็นแนววัด อ่าเป็นแนววัดตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยผมก็เห็นยอดวิวเยอะเหมือนกันผมก็เลยเออ อ่าทำมาให้นะครับ อ่ามันก็จะมีนกบินผ่านนะครับ ไม่กี่ตัวครับผมอ่า ก็ ลองลองดูนะครับอ่า นะ อ่ะ ทีนี้เรากลับมาที่ตรงนี้นะครับอ่าผมสร้างเสร็จแล้วนะครับ อ่า มาลองฟัง
Mubert, Mubert,
อันนี้มันเป็นแบบฟรีนะครับมันก็เลยจะมีเสียงคำว่า Mubert ขึ้นมา ถ้าเราเสียเงิน
Mubert,
มันก็จะไม่มี มันจะไม่มีคำว่า Mubert นะครับ นะครับ นะครับเราเรียกว่า watermark นะครับ หรือลายน้ำของของเสียงเพลง นะ ก็ ประมาณนี้ครับ อ่า ถ้าลายน้ำของภาพก็จะเป็นตัวอักษรถูกไหม แต่ลายน้ำของเสียงเพลงมันก็จะมีอย่างเงี้ยเข้าไปนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ โอเค ก็สำหรับการสร้างภาพเนาะ เราก็มาสร้างกันที่ตัว Google เอ ไอ Studio ได้นะครับ ซึ่งมันสร้างฟรีนะครับ อ่า แล้วเราก็มาเลือกใช้ที่ Image Gen สี่ Ultra นะครับ นะ Image Gen สี่ Ultra ภาพมันจะสวยนะครับ เนี่ยเหมือนภาพที่ผมทำเนี่ยครับ อ่า เราเลือก สอง เค เนาะ เออ นะครับ แล้วก็เอา prompt ที่ผมให้ครับ เอาลองมาปรับแก้ได้นะครับ แล้วเราก็มาใส่ แล้วเราก็กด run นะครับ เราก็จะได้ภาพออกมาเนาะ เออ เนี่ย ผมเห็น อ่า ช่องเพลงช่องหนึ่งครับ ที่เป็นแนวบำบัดเขาใช้รูปแนวนี้ผมก็เลยเออ เห็น prompt ผมก็ไปแกะ ไปเอารูปเขามานะครับ แล้วก็มาแกะ prompt ก็ได้มาเป็นอย่างนี้ก็เลยแบบ เออ ก็ relax ดีนะ มองพระอาทิตย์ตกดินอย่างเงี้ย แสงสีทองแล้วมีนกบินผ่าน ถ้าเราเอาไปทำเป็นภาพเคลื่อนไหว อ่า ก็กดที่ตรงนี้นะครับ กดที่ตรงนี้ อ่า นะครับ อ่า แล้วก็มากดที่ วี อี โอ นะครับ ปึ๊บ เข้ามา นะครับ นะ ปัจจุบันนี้นะครับ หนึ่งวันนะครับ เราสร้างได้ สิบ วิดีโอนะครับ ซึ่งผมสร้างเล่นไปแล้ว สอง นะครับ อ่า ก็ มากดที่ Upload Image นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกรูปนี่ครับผม อ่า สมมุติผมเลือกรูปนี้นะครับ อ่า เราอาจจะไม่ต้องพร้อมอะไรมากหรอกครับ เพราะว่า อ่า วัตถุที่อยู่ในภาพของเราเนี่ย มัน มันไม่น่ามีอะไรเคลื่อนไหวได้นอกจากแสงนะครับ อ่า เราก็สามารถกดรันไปได้เลยนะครับ เพราะว่าภาพพวกนี้มัน ไม่ได้มีคน ไม่ได้มีสัตว์ ไม่ได้มีสิ่งของอะไรที่มันจะเคลื่อนไหวได้ นะครับ ดังนั้นมันก็เหมาะกับการทำ ทำเพลงแนวบำบัดอยู่แล้ว ดนตรีบำบัดอยู่แล้วนะครับ อ่า มันก็จะเป็นแค่แสงวิบวับวิบวับ อ่า ไม่ใช่วิบวับสิ เป็นแสงแบบ ส่องไปส่องมาเฉยๆนะครับ ให้ดูรีแลกซ์นะ ไม่ต้องพร้อมอะไรมากหรอกครับ อ่า นะ ก็กดรันไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า ต่อมานะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าคุณต้องการปล่อยเพลงนะครับ เหมือนหลายๆคนที่เขาทำที่ผมเปิด YouTube ให้ดูตอนต้นนะครับ บางคนเขาก็ stream เลยนะ อ่า เขา stream อ่า ซึ่งผมก็จะแนะนำเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า อ่า streaming bot dot com นะ เว็บไซต์ตัวนี้ผมเคยสอนไปแล้วนะครับว่า อ่า มันใช้งานยังไงนะครับ อ่า นะ เดี๋ยวผมเปิดเว็บไซต์ให้ดูนะครับ นี่นะ เบื้องต้นก็กดที่ราคานะครับ อ่า ผมบอกนะครับ ก็หนึ่ง stream เขานับเป็นหนึ่งช่องนะ เขานับเป็นหนึ่งช่อง ก็ช่องละนะครับ ยี่สิบ ดอลนะครับ ยี่สิบ ดอลนะ ถ้าแบบฟรีเนี่ยก็ใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทดลองใช้ก่อนนะครับ หมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสร็จปุ๊บ ก็ต้องเสียเงินละนะครับ อ่า ก็ลองมาใช้งานกันดูนะคะ ได้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ นะ โอเค ซึ่งผมเคยใช้งานไปแล้วนะครับ อ่า ถ้าผมกดล็อกอินเสร็จปุ๊บ มันก็เข้าไปเลยนะครับ อ่า นะ ซึ่งผมเคยทำไปแล้วนะครับ ก็หน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กด Create Live Stream ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เลือกเป็นตัวนี้ครับผม อ่า ถ้าเราจะ stream นะครับ วิดีโอ loop นะครับ หรือ Image loop นะครับ เราก็เลือกเป็นตัวนี้นะ นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็กดที่ตรงนี้ครับผม อ่า นะครับ Radio เพราะว่าของเรามันจะเป็น ของเรามันจะเป็นไอตัวเพลง เสียงเพลง แล้วก็เป็นภาพเนาะ อ่า หรือถ้าใครทำเป็นแบบวิดีโอมาก็เลือกวิดีโอ loop นะ แต่ผมไม่ทำวิดีโออ่ะ ผมส่วนใหญ่ผมทำเป็นภาพนะครับ อ่า นะ เราก็กด next ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มีพวกเพลงอะไรเราก็มากดอัปโหลดไปนะครับ อ่า มากดอัปโหลดไป ก็อัปโหลดแบบนี้ครับผม นะ แล้วก็เลือกเลือกไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะมีตัวเพลงอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ อันนี้ผมก็ อ่า ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ดึงลากมาอย่างนี้ครับผม อ่า อันนี้ผมทำให้ดูเนาะ เออ นะครับ เมื่อเราอัปโหลดเพลงมาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราได้ดึงลากมาทางนี้นะครับ อ่า เพลงเราก็จะเป็น playlist ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะ playback ของเราจะทำให้มันเป็นแบบเรียงลำดับจากหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ เรามี เรามีหลาย เรามีหลาย track นะเนาะ เออ เราก็เลือกได้ หรือบางทีเราจะอยากให้มันสุ่มเลยนะครับ เราก็เลือกแบบ อ่า shuffle นะครับ มันจะสุ่มเลยตัวนี้ random สุ่มนะครับ ไม่ ไม่เรียง track นะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมเลือก select all นะครับอ่า นะอย่าลืมเลือก select all นะแล้วก็ next ไปนะครับ ทีนี้เขาก็จะให้เราใส่รูปอ่าเราให้เราใส่รูปนะ นะครับ อ่าเราก็กดผมมีรูปแล้วนี่อย่างนี้สมมุตินะอันนี้ผมสมมุตินะครับ อ่าผมก็ใส่รูปเสร็จแล้วครับผมคุณก็กด activate นะครับ ไปเลยนะครับหรือถ้าสมมุติ คุณอันเนี้ย free trial นะครับแต่ถ้าสมมุติคุณสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วคุณจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วมันจะไม่มีแล้วตรงเนี้ยคุณก็ add my stream key นะครับอ่าก็ จะไปเป็น อ่าตัว ไลฟ์ในช่อง YouTube ของคุณเรียบร้อยนะครับอ่า ประมาณนี้ครับ อ่า โอเค อ่า สำหรับอ่า คลิปนี้ก็ ถ้าใครชื่นชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้ผมทำเรื่องราวดีๆอะไรแบบนี้ในลำดับถัดๆไปนะครับ ก็ อ่า แล้วก็ฝากติดตามช่อง Facebook ของผมด้วยนะครับ อ่าก็ มีเรื่องราวดีๆนะครับอยู่ในนี้นะครับก็มีพร้อมมีอะไรแจกนะครับก็สามารถแวะเข้ามาได้เนาะเออนะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับอ่า นะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้เนาะเออ นะครับ อ่าเขาบอกว่าผมเสิร์ฟแก้วกาแฟตอนดึกนะครับผมเขาบอกผมขอเบียร์ได้ไหมนะผมผมบอกมันน่าจะไม่ได้นอนกันนะครับ <laughs> เอาเบียร์มาตอนนี้เนาะเออ นะครับ อ่าก็ถ้าชื่นชอบนะครับก็ มาติดตามมาคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้เนาะ เออนะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายนี้ผมขอฝากนิดหนึ่งนะครับอ่า ผมก็มี คอร์สนะครับอ่าคอร์สสอนนะครับ โดยปกติแล้วคอร์สสอนของผมเนี่ยมันก็จะมี prompt แจกให้มือใหม่นะ หนึ่งแสนกว่า prompt นะครับ แล้วก็ อ่ามี prompt วี โอ สามให้ด้วยเนาะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในช่อง YouTube นะครับ ผมเอาไปจัดเรียง อยู่ในคอร์สสอนหมดเลยนะครับแล้วก็ จะมีคลิปวิดีโอที่สอนใน Facebook อีกต่างหากหนึ่งนะครับอ่าซึ่งคอร์สของผมเนี่ยมันจะอยู่ใน Facebook กลุ่มนะครับอ่าก็ ถ้าสนใจนะครับก็ทักผมได้นะครับก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมคิดไม่ได้แพงนะครับผมผมชอบสอนนะครับผมก็สอนไปเรื่อยของผมนั่นแหละครับเนาะเออนะครับ อ่าติดตามเรียนรู้กันยาวๆครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็มี วี โอ สาม นะครับมีเทคนิคต่างๆนานา ซึ่ง ผมก็เคยลงไว้ที่ตัว อ่า YouTube แล้วนะครับแล้วก็ถ้าไปอยู่ในกลุ่มของ Facebook มันก็จะมีพวกเทคนิคต่างๆนานาแล้วก็จะมีพวก Master Prompt ให้ นะครับช่วยให้การทำ วี โอ สาม ของคุณเนี่ย มันเร็ว แล้วมันก็เนียนขึ้นนะครับ อ่าก็ ติดตามได้นะครับ ติดตามได้ นะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ทักข้อความผมนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่ ที่รับชมรับฟังนะครับ เจอกันคลิปถัดไปครับ นะคลิปถัดไปเนี่ยจะเป็น ที่ทำคิวไว้ก็คือผีทะลุจอ นะครับ แบบนี้ นะ นะครับ เป็นผีทะลุจอแบบนี้ นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับผม คลิปถัดไปน่าจะเป็นวันเสาร์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ